กลับมาติดตามรับชมข่าวกันต่อครับสำนักงานขนส่งเชียงใหม่ลงนามส้งมอบรับมอบสถานีขนส่งอาเขตจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่สามให้แก่เทศบาลนครเชียงใหม่ ที่สถานีขนส่งอาเขตจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่สามมีพิธีลงนามเพื่อส้งมอบสถานีขนส่งแห่งที่สามให้กับเทศบาลนครเชียงใหม่โดยมีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานนะครับซึ่งในพิธีส้งมอบดังกล่าวโดยมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆร่วมเป็นสักขีพยานในการรับมอบสถานีขนส่งแห่งนี้นะครับซึ่งนายชันชัยกีฬาแปงขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ได้ลงนามมอบสถานีขนส่งอาเขตแห่งที่สามให้แก่นายทัศนัยบูรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่เพื่อไปดูแลและบริหารงานของสถานีขนส่งแห่งนี้ สำหรับสถานีขนส่งจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่สามนี้ได้มีการออกแบบให้มีความทันสมัยมากขึ้นนะครับโดยมีการติดตั้งบันไดเลื่อนอัตโนมัติเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่เข้ามาใช้บริการและยังติดตั้งเครื่องปรับอากาศบริเวณชั้นสองทั้งหมด อย่างไรก็ตามคาดว่าจะสามารถให้บริการประชาชนได้อย่างเป็นทางการในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้ขณะเดียวกันก็จะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้อีกด้วยครับ